โปสเตอร์ลิซ่าค่ะ เห็นแค่เล็บก็กินขาดแล้วนะคะ แถมยังมีแอบนะคะทำสัญลักษณ์นะคะเป็น I love you เอาไว้อีกด้วยค่ะ มีใครทันสังเกตด้วยหรือเปล่า ซึ่งตอนนี้นะคะ ชื่อเพลงไตเติ้ลก็มาแล้วนะคะ ก็ปังมากๆค่ะ เพราะว่าเธอใช้ชื่อเพลงว่าละลิสานะคะ เธอมาค่ะเพื่อเป็นตำนานจริงๆค่ะ จะมีใครนะคะกล้าให้มากกว่านี้อีกไหมคะ แล้วถ้ามาทรงนี้ค่ะ แอดคิดว่านะ อาจจะมีคำว่าละลิสานะคะในเนื้อเพลงก็เป็นได้ค่ะคงจะจริงอย่างที่พี่ซูนะคะ เคยมาสปอยเอาไว้นะ ที่บอกว่าโซโล่ลิซ่าเนี่ย ก็จะมีแค่ลิซ่าเท่านั้นล่ะค่ะที่ร้องมันได้ ใช่จริงๆอะค่ะ แสดงความเป็นเจ้าของนะคะ แม้กระทั่งชื่อเพลงแบบนี้เนี่ย ใครนะคะจะร้องแทนเธอได้คงไม่มีแล้วล่ะค่ะ ก็ต้องลิซ่าคนเดียวเท่านั้นนะเนาะส่วนทางด้านเพื่อนสนิทนะคะ อย่างคุณเตวินค่ะ ก็ถึงกับอดใจไม่ไหวนะคะ ถึงกับให้แคปชั่นนะคะ แซวเพื่อนไกลๆนะว่าขอบคุณนะลลิสาที่ร้องเพลงลลิสาค่ะ คุณผู้ชมนะคะ ทราบชื่อเพลงกันแล้วเนี่ย คิดว่านะแนวเพลงเนี่ยจะมาประมาณไหนนะคะ เห็นบางคนค่ะก็มีการบอกว่านะอาจจะออกแนวประมาณเชิดๆเลิศๆนะคะ ประมาณแบบว่ารู้จักฉันไหม ฉันนี่แหละลลิสาอะไรแบบนี้ค่ะ งานนี้นะคะก็อาจจะมีท่อนแรปหรือว่าท่อนฮุกนะคะฟาดฟาดนะคะเหล่าบรรดาแอนตี้ค่ะ ด้วยชื่อเสียงของเธอก็เป็นได้นะคะ โอ้ยแค่คิดก็สนุกแล้วค่ะ อยากจะฟังเร็วๆจังเลยนะคะ คุณผู้ชมนะคะคิดว่าจะมาแนวไหนนะ ก็ลงมาพูดคุยกันได้ค่ะ ส่วนนะคะความเคลื่อนไหวทางฟากฝั่งจีนค่ะ แอดเห็นแอคเคาท์ข่าวบันเทิงในจีนนะคะ ก็มีการออกมาช่วยน้องโปรโมทด้วยเหมือนกันค่ะ โดยบอกว่านะคะแหมเห็นเล็บของน้องลิซ่าแล้วเนี่ยก็อยากจะทำเล็บแบบนี้แบบเดียวกันกับลิซ่าจังเลยนะคะ เพราะว่าทำแล้วเนี่ยมันดูแพงมากๆเลยค่ะ ก็ลุคนี้ของเธอนะคะต้องบอกว่าโหเห็นแล้วก็ตะลึงเหมือนกันนะ แค่เล็บก็กินขาดแล้วอะค่ะคุณผู้ชม ส่วนนะคะโปสเตอร์ที่ออกมาแต่ละอันนะก็ต้องบอกว่าต่างลุคต่างสไตล์กันมากๆเลยนะคะ ก็ไม่รู้เหมือนกันค่ะว่าจะมีลุคไหนนะไปโผล่ใน MV บ้างหรือเปล่า หรือว่าทั้ง ลุคทั้งหมดที่ผ่านมาเนี่ยอาจจะไม่อยู่ใน MV ก็เป็นได้นะ ว่าตามสไตล์ของ YG ค่ะบางทีเนี่ยเห็นโปสเตอร์ก็อย่างหนึ่งนะ MV ก็ไปอีกทางหนึ่งเลยนะคะ ยากที่จะเดาจริงๆค่ะ หรือคุณผู้ชมนะคะมีความคิดเห็นยังไงนะก็ลงมาพูดคุยกันได้นะคะ ก็เป็นอัปเดตเนาะเรื่องราวนะคะที่เกิดขึ้นค่ะเมื่อคืนค่ะโปสเตอร์ออกมาแล้วนะสวยงามมากๆค่ะ ก่อนจบคลิปนะคะก็อีกเช่นเคยค่ะ อย่าลืมค่ะกดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วมาเจอกันใหม่ค่ะในคลิปหน้า